ช่องของพี่ก๊อฟนะครับได้รับการสนับสนุนจาก PowerPay นะครับ Powerful Payment นะครับเป็นบริการรับเติมเงินเกมมือถือนะจะช่วยให้น้องๆเนี่ยประหยัดเงินได้ถึง สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะสามารถเติมได้ทุกเกมเลยนะครับแล้วก็ค่ายนี้เขาสร้างชื่อเสียงมาดีมากนะครับแล้วก็เปิดบริการมานานกว่า สาม ปีแล้วนะครับวิธีใช้บริการนะครับสามารถใช้ คิว อาร์ Code ที่เห็นอยู่นี้ได้นะครับหรือจะติดต่อไปที่ สอง ช่องทางหลักนี้ก็ได้นะครับ Facebook หรือว่า ไลน์ ก็ได้นะใช้บริการกับค่ายนี้ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนพี่ไปในตัวเหมือนกันนะครับสวัสดีครับพี่ก๊อฟนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Arknights นะครับ คลิปนี้จะเป็นเพียงแค่สรุปนะครับว่ากิจกรรมที่อยู่ดำเนินอยู่ช่วงนี้มีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเนี่ยก็มีตู้กาชาสองตู้นะครับ ตู้แรกก็คือตู้ของสี่เทพ สี่เทพได้ไหม เอ่อ ก็เกือบจะได้นะ <laughs> ตัวแรกก็คือ Silver Ash นะครับ ก็ Status Skill ตามนี้เคยทำรีวิวไว้แล้วนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรแปลกแตกต่างจากเดิมนะครับ ก็ Silver Ash เราก็ใช้อยู่ skill เดียวนะ skill สามนะครับ แล้วก็ Ch'en นะครับ อันนี้ก็ทำรีวิวไว้แล้วเช่นกันนะครับ แต่ว่าถ้าจะดูคลิปนั้นเนี่ยต้องดูเสริมในคอมเมนต์ด้วยนะครับ เพราะว่ามีการเสริมข้อมูลลงไปด้วย เพราะว่า ตอนนั้นน่ะค่อนข้างใหม่ แล้วก็เคย showcase เกี่ยวกับ Ch'en ไว้แล้วในคลิปที่แล้วนะครับ แล้วก็น้องแกะเอลฟี่นะครับ อันนี้พี่ยังไม่มีเลยอะแต่ว่าเคยลองใช้ของเพื่อนแล้วนะ โห ชีวิตสบายขึ้นมากเลยอะอยากได้จัง คือในตู้นี้มีตัวเดียวเท่านั้นแหละที่พี่อยากได้ แต่ว่า กาชาตู้แกะครั้งนี้แล้วก็มาทีนึงแล้วใช่ไหม อันนั้นก็ไม่ได้นะครับ ก็ตามหากันต่อไปแล้วกัน แล้วก็ตัวที่สี่เนี่ยไม่เคยพูดถึงเลยก็คือ น้อง Angelina นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นสายกึ่งกึ่ง support มี heal มี damage ที่หนักโจมตีหมู่ก็ได้ทำอะไรได้หลายอย่าง ถ้าได้ตัวนี้ก็ถือว่าชีวิตสบายเหมือนกันนะครับ ก็นี่คือสี่ตัวที่อยู่ในตู้นี้คือไม่หลุด rate เลยนะครับ คือ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าได้ หกดาวขึ้นมาจะต้องเป็นหนึ่งในสี่ตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกตู้หนึ่งเป็นตู้ธรรมดาที่จะวนตัวละครอยู่เรื่อย แล้วก็ตัวหนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะเป็นตัวแลกแต้มด้วยนะครับ ก็มี Siege นะครับ Vanguard กับ Defender Saria ซึ่งก็ดีทั้งหมดเลย เป็นตัวที่ จำเป็นต้องมีนะครับ ก็ครั้งนี้เนี่ย Siege อยู่ในร้านแลกแต้มนะครับ ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบเหลืองนะครับ แล้วก็ ห้า ดาวที่แรกในครั้งนี้ก็เป็นบูไพซันนะครับ ถ้าไม่มีควรแลกนะ หายากนะครับเรื่องของตู้กาชาเนี่ย สังหรณ์ใจไม่ดีนะเหมือนจะเป็นตู้ดักนะครับแต่ว่าคนที่ไม่มีตัวละครตามนั้นน่ะ คือถ้ายังไม่มีสักตัวเลยนี่ถือว่าดีมากนะครับแต่ว่าถ้ามีสักสามตัวแล้วสองตัวแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างเสี่ยงพอสมควรที่จะ หลุด rate นะครับไม่หลุด rate หรอกมันตรง rate นั่นแหละแต่ว่าได้ตัวซ้ำอะไรประมาณนี้เอาละมาดูกิจกรรมอื่นๆนะครับ แจกค่าสมองนะครับหนึ่งร้อยนะครับตั้งแต่วันที่สิบสองถึงวันที่ยี่สิบห้านะครับอันนี้จริงๆแล้วควรจะแจกทุกวันเลยไหมอ่ะ เดือนหนึ่งก็จะแจกให้ประมาณสักครึ่งเดือน <laughs> วนมาเรื่อยนะครับแล้วก็มันสอดคล้องกับกิจกรรม ซี ซี ไงมันจำเป็นต้องมีค่าสมองเผื่อเราจะปั้นตัวละครแบบเร่งด่วนนะครับช่วงนี้กิจกรรม ซี ซี สองอาทิตย์เดี๋ยวเราให้พูดในอีกทีนะ แล้วก็เปิดด่านที่สามารถฟาร์ม ทุกด่านเลยนะครับตั้งแต่วันที่สิบสองถึงวันที่ยี่สิบหกนะครับอันนี้จริงๆก็ควรจะเปิดทุกวันเลยเปล่า <laughs> รู้สึกว่าเปิดบ่อยจนเริ่มชินแล้วอะว่ามันควรจะเปิดตลอดนะครับโอเคพวกนี้จบไป มาถึงกิจกรรม ซี ซี ของเรานะครับ CONTINGENCY Contract นะครับเป็นกิจกรรมที่มีของรางวัลเป็น skin ของ Siege นะครับซึ่งรับง่ายมากนะ สามพัน แต้มก็สามารถซื้อได้เลยซึ่งง่ายนะครับแต่ว่าของรางวัลอื่นๆเนี่ยพี่ไม่มั่นใจว่าเราจะสามารถทำได้ครบหรือเปล่านะเพราะว่ากิจกรรมนี้จริงๆมันยากพอสมควรนะครับ จุดที่น่าสนใจอย่างแรกของกิจกรรมนี้นะครับหนึ่งลงฟรีนะครับลงยังไงก็ได้ไม่เสียค่าสมองแพ้ไม่เป็นไรลงกี่รอบก็ได้ซ้ำกี่รอบก็ได้ขอให้ผ่านก็พอนะครับ แล้วก็เรื่องที่สองเนี่ย ผ่านปุ๊บมันไม่ได้ของรางวัลอะไรเป็นพิเศษนะครับคือผ่านก็ผ่านไปงั้นแหละแต่ว่ามันจะมี mission อยู่เราไปดูเงื่อนไขของ mission ได้นะครับว่า ถ้าจะผ่านจะเอาของรางวัลเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็ด่านมีสองอันนะครับอันแรกเนี่ยจะเป็นด่านที่จะมีการ refresh เปลี่ยนตลอดนะครับปกติแล้วจะเปลี่ยนทุกวันแต่ว่าวันแรกเนี่ยให้โอกาสสองวันนะครับแล้วก็มันจะมีนับเวลาอยู่ด้านบนถ้าเวลาสิ้นสุดด่านก็จะเปลี่ยนนะครับแล้วก็ตัว mission ที่สามารถเอาของรางวัลเพิ่มก็จะเปลี่ยนนะครับก็จะสามารถทำ mission ได้เพิ่มอีกซึ่งตั้งแต่มันเริ่มเปลี่ยนเนี่ยทุกวันจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าด่านจะมีแค่สองแบบเท่านั้นเองสลับกันไปสลับกันมานะครับแล้วก็ตัวของป้ายก็จะเปลี่ยนอยู่ตลอดนะครับก็คือมันจะไม่ซ้ำเดิมเลยคือท้าทายเราอยู่ตลอดเวลานะครับ ส่วนอีกด่านหนึ่งนะครับ Area ห้าสิบเก้า ด่านจะไม่เปลี่ยนเลยจะคงอยู่อย่างนี้ตลอดไปเลยแล้วก็จะเล่นได้เท่าไหร่ก็ได้นะครับแต่ว่าเราต้องเอาแต้มที่เป็นสีเหลืองเนี่ยเอามาเปิดนะครับว่ามันจะมีป้ายบางอันที่ยังโดนล็อกอยู่เราเอาสะสมแต้มมาเปิดป้ายนะครับซึ่งแต้มนี้มันจะได้มาจากการทำ mission ของด่านที่เปลี่ยนรายวันซึ่งก็จะมี mission ด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่า mission ตรงนี้จะไม่เปลี่ยนนะครับก็คือคงอยู่ไปเลยสิบสี่วันแต่วันที่ยี่สิบเนี่ยมันจะมีป้ายใหม่มานะครับมันจะทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นซึ่งถ้าเล่นกันภายในอาทิตย์แรกเนี่ยยอมรับเลยว่ายากใครที่จะไปถึงระดับสิบแปดเนี่ยโอ้ถือว่าเจ๋งเลยนะครับพี่ลองเล่นระดับสามดูแล้วเนี่ยก็ถือว่า ยังไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าคงไปเรื่อยๆเนี่ยต้องคิดอยู่เหมือนกันว่าจะเปิดป้ายอะไรดี ซึ่งทีมแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันเลย พี่ก็เลยไม่รู้จะแนะนำไม่รู้จะไกด์ยังไงดีอ่ะก็คือถึงถ้าเราไกด์ไปอ่ะแต่ทีมมันก็คงไม่น่าจะเหมือนกันไหมก็คงจะต้องดูกันเป็นเคสเคสไปนะครับ อันนี้คือตัวอย่างพี่ลงทั้งสองแบบเลย แบบแรกเนี่ย ก็ลงไประดับ แปด เพื่อรับของรางวัลนะครับ ที่ใช้ Silver Ash กับ Liskarm นะ <laughs> เดี๋ยวนี้ก็เป็นเสพติด สองคู่นี้ไปแล้วนะ เป็น combo ที่พี่นิยมเล่นมากนะครับ Liskarm บวก Silver Ash นะครับ แล้วก็ Area ห้าสิบเก้า เนี่ยพี่ลงระดับ สาม ไปนะครับ พี่ก็ใช้ป่า Silver Ash อีกแล้วนะ แล้วก็ใช้ Spectre นะครับในการจัดการตัวดาบไฟ ซึ่งมันยังไม่ยากเท่าไหร่ คือพูดอะไรตอนนี้ก็คงยังไม่ได้ ต้องไปลองระดับที่สูงกว่านี้นะครับพี่ก็ยังคิดไม่ออกนะ ตอนนี้ว่าจะเปิดป้ายอะไรดีนะ ขอคิดดูก่อนนะ ไม่ค่อยรีบร้อนเท่าไหร่สำหรับพี่นะครับ น้องๆ พี่ก็ว่าอย่าเพิ่งรีบเลย ไปใจเย็นๆนะครับ ถ้ารีบตอนนี้พี่ว่าหัวร้อนแน่นอนนะ แล้วก็เดี๋ยวพี่อาจจะลองดูวิธีว่าจะสามารถช่วยอะไรน้องได้บ้างนะ ตอนนี้หลายๆช่องเขาก็พยายามทำกันอยู่นะครับ แล้วก็มีแนะแนววิธีการต่างๆมากมายนะครับ ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของเกม Arknights ที่มันค่อนข้างนิยมนะครับ ดังนั้น ไกด์ต่างๆก็มีเยอะแยะมากมายนะ อยู่ที่น้องๆแล้วล่ะ จะสืบค้นค้นคว้าเสาะหายังไงก็แล้วแต่นะครับ คือเล่นเองก็ได้ท้าทายตัวเองนะครับ คือมันลงได้กี่รอบก็ได้ ไม่ต้องเสียค่าสมองไง ดังนั้นมันก็จะเป็นการฝึกเราเหมือนกัน ถึงในเกมมันไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี ไม่ได้ของรางวัลอะไรเพิ่ม แต่ว่าเราได้ประสบการณ์แล้วนะครับ หรือถ้าไม่ผ่านจริงๆนะครับ อยากได้แนวทาง ก็ลองสืบหาไกด์ดูก็ได้ ซึ่งสักวันหนึ่งที่อาจจะทำสักด่านสักแบบหนึ่งก็ได้ แต่พี่บอกไว้ก่อนนะว่าพี่เริ่มจะไม่ใช้ตัวต่ำแล้วนะครับ เพราะว่ามัน คือเหมือนมีหน้าที่อย่างอื่นที่ต้องทำอีกมากมาย ถ้าคิดตรงนี้หัวสมองระเบิดเนี่ยเดี๋ยวทำอย่างอื่นไม่ได้นะครับ ซึ่งน้องๆก็เข้าใจใช่ไหมว่ารออะไรกันอยู่นะครับ พี่ก็พยายามทำอยู่นะครับ วันนี้ก็เพียงเท่านี้แล้วกัน ถ้าน้องๆต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติม ต้องการอะไรเสริมนะครับ บอกมา เดี๋ยวก็จะจัดให้นะครับ อันนี้ก็เพียงแค่สรุปแพทให้เท่านั้นนะครับ วันนี้นะ ก็ขอให้น้องๆสนุกกับเกม Arknights นะครับ ถ้าจะเปิดกาชาก็ขอให้โชคดีได้ตัวตามที่หวังนะครับ วันนี้พี่ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ